รถตู้ 11 ที่นั่งนะฮะ คันนี้ไมล์น้อยด้วยเป็นตัว Ventury เครื่องดีเซลนะฮะ ใครคิดว่าราคาเท่าไหร่ไปดู ใครไม่เคยเห็นหน้า Toyota Ventury ภายในนะฮะ นี่เลยภายในแบบนี้ นี่พวงมาลัยนะครับ ส่วนด้านหน้าตัวรถนะฮะ แบบนี้เลยนี่ Ventury นะฮะ เครื่อง 3,000 นะคันนี้ ตัว G นั่นเองนะครับ ปี 2019 นั่นเองนะฮะ กับไมล์ที่ใช้มา 70,000 กิโลเมตร ตัวรถนั่งได้ถึง 11 ที่นั่งนะฮะ ตัวรถสูงใหญ่แบบนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะฮะ เหมาะสำหรับเดินทางระยะไกลได้อย่างดีเลย และที่สำคัญเครื่องดีเซลด้วยคันนี้นะฮะ แต่เครื่องแรงเครื่อง 3,000 นั่นเอง ออปชั่นตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย นี่ล้อแม็กโตโยต้านะฮะ แล้วก็ยางได้ของ Bridgestone นั่นเอง ยางปี 2021 ครับ คันนี้รีวิว Ventury พร้อมกันเลยดีกว่านี่เลย ด้านหน้าโคตรกว้างนั่งกันแบบนี้นะฮะ มีตัวคั่นกลางตรงเบาะแบบนี้เลยนะฮะ ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวประตูเนี่ยเป็น manual ดูดิ โอ้โห เบาะข้างหน้านะฮะ แบบนี้นะฮะ เบาะด้านหน้า นี่ด้านในนะฮะ แล้วมองออกไปข้างนอกนะฮะ ประมาณนี้ เป็นไงกันบ้างทุกคน เป็นไงกันบ้าง สวัสดีครับ ตึงโป๊ะโอ้โห ฝาท้ายด้านหลังนะ คือแบบใหญ่มาก สูงมากอะสูงแบบ ในระดับหนึ่งเลยอะทุกคนดูดิ โอ้โห